TakeKpop สวัสดีค่ะ ตัวแม่ยังไงก็ยังคงเป็นตัวแม่ ล่าสุดตามรายงานของเว็บไซต์ All KPOP Blackpink เป็นศิลปิน K-pop กลุ่มแรก ที่มีมิวสิกวิดีโอถึง สอง เพลง มียอดรับชมบน YouTube ทะลุ สองพัน ล้านครั้ง โอ้โห บอกเลยนะว่าตัวแม่ก็ยังเป็นตัวแม่อยู่วันยังค่ำนะ Blackpink นี้ไม่ธรรมดาจริงๆ อิทธิพลของ Blackpink นั้นไม่สามารถปฏิเสธได้เลย แม้ว่าจะไม่มีการคัมแบ็กวงมาพักใหญ่แล้ว แต่วงยังแข็งแกร่งบนแพลตฟอร์มที่สำคัญที่สุดในโลกใบนี้อีกด้วย เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม มีการประกาศว่ามิวสิกวิดีโอเพลง Kill This Love มียอดชมบน YouTube ทะลุ สองพัน ล้านครั้ง ด้วยการแสดงที่มีชีวิตชีวา เอฟเฟกต์ภาพที่ซับซ้อน และท่าเต้นที่น่าติดตามของทั้งสี่สาว ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนทั่วโลก การจะได้รับการยอมรับแบบนี้ต้องใช้เวลาประมาณ ห้า ปีกับอีก ห้า เดือนเลย หลังจากเปิดตัวเมื่อวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันสิบเก้า และทำให้ Blackpink ก้าวขึ้นมาเป็นศิลปิน เคป๊อปกลุ่มแรก ที่มีมิวสิกวิดีโอ สอง เพลงที่มียอดชมบน YouTube เกิน สองพัน ล้านครั้ง นับตั้งแต่เพลง ดูดูดู ทำลายสถิตินี้ไปแล้วเมื่อหลายเดือนก่อน ปัจจุบัน Blackpink และ Psy เป็นศิลปินชาวเอเชียเพียง สอง เพลงเท่านั้น ที่มียอดชมบน YouTube เกิน สองพัน ล้านครั้ง เพลงเหล่านี้ได้แก่ ดูดูดู Kill This Love และกังนัมสไตล์ของ Psy นั่นเอง ก็ต้องบอกว่า Psy ก็เป็นวงรุ่นพี่รุ่นใหญ่จาก YG เช่นกัน เมื่อในอดีต Psy ออกเพลงกับ YG และสุดยอดจริงๆ เพลงนี้เคยเป็นกระแสไวรัลเรียกได้ว่าเพลงกังนัมสไตล์เนี่ยฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมือง มีคนมา cover เยอะแยะมากมาย รวมไปถึงมีคนทำคลิป YouTube ต่างๆ ออกมาเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปแนวตลกหรือจะเป็นคลิปล้อเลียนก็มีให้เห็นกัน ส่วนเพลงของ Blackpink นั้นก็ต้องบอกว่า พวกเธอยังคงรักษาความนิยมได้เป็นอย่างดีเยี่ยม เรียกได้ว่าแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน Blackpink ยังคงแข็งแกร่ง และยังคงเป็นระดับหัวหัวของวงการเคป๊อปอยู่เสมอเลย อย่าลืมกดติดตามช่อง TakeKpop จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ TakeKpop สวัสดีค่ะ